สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตู้สองตู้นี้มีปัญหาเพื่อนๆดูนะครับ ตู้นี้ขึ้นตัวแบงค์ไม่พร้อมใช้แต่ปัญหาที่ลุงน้ำตาลเจอก็คือ น่าจะเป็นการที่ว่าไม่ได้แอดน้ำมันนะครับไม่ได้แอดน้ำมัน ส่วนตู้นี้ พอเปิดเครื่องปุ๊บ มันจะขึ้นว่าแอดตลอดเลยโดยที่ยังไม่ได้ไปกดปุ่มขาวเพื่อแอดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะแก้ไขยังไง ก็เดี๋ยวให้น้องน้องเขาเปิดตู้ก่อน ตู้เนี้ยเดี๋ยวจะลองแอดน้ำมันก่อนนะครับ ส่วนตู้นู้นน่ะคิดว่าน่าจะมีอะไรช็อตเพราะ อยู่ดีๆมันจะขึ้นคำว่าแอดโดยที่เราไม่ได้ไปกดเนี่ยมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับระบบสายหรือไม่อาจจะเป็นบอร์ดช็อต มาดูกันว่าลุงน้ำตาลจะแก้ไขปัญหานี้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็มาเจอสาเหตุเบื้องต้นแล้วนะครับให้เพื่อนๆดู ที่ปุ่มขาวนะครับเนี่ย แล้วเพื่อนๆมาดูตรงนี้ โอ้ย สายมันมาจี้กันนะครับ สายตัวเนี้ยมันมาจี้กันเนี่ย มันเลยทำให้ มันขึ้นคำว่าแอดตลอดนะครับแอดน้ำมันตลอดเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะขยับออกนะครับ ก็เจอเหตุผลแล้วนะครับที่ขึ้นแบบนี้เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะ พอทางออกแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ทางออกแล้วก็เดี๋ยวจะปิดเปิดเครื่องใหม่ โอเคก็ทางขามันออกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปิดเปิดเครื่องใหม่เอา แล้วใครมาทำให้มันจี้ก็แปลกดี
ไม่มีใครมาทำ
เพราะว่ามันก็ มาดูนะครับหน้าจอจะขึ้นคำว่าแอดอีกไหมหายแล้วนะครับเนี่ย คือตอนนี้ไม่ขึ้นคำว่าแอดละ แอดน้ำมันคือสายตัวนั้นนะมันไปจี้กันมันก็เลยทำให้ขึ้นคำว่าแอดตลอดเพราะว่า เวลาเรากดเนี่ยมันจะจี้กัน พอเรากดปุ่มจะทำให้สายนี้จี้กันแต่เมื่อกี้สายเนี่ยมันเข้ามาชนกันแบบนี้สายขั้วมันตรงเนี้ยมันเข้ามาชนกันมันเลยขึ้นคำว่าแอดตลอดนะครับ ก็เบื้องต้นก็น่าจะใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรละ เดี๋ยวให้คุณนี้เขาลองเติม ก็หลังจากนั้นลุงน้ำตาลเอาเทปนะครับไปพันเพื่อไม่ให้มันจี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวจะกดไล่ลมก่อน กดไล่อากาศก่อน ก็นี่ล็อกหัวจ่ายไว้เรียบร้อย นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวกดปุ่มเขียวเลย ทำไมไม่ติด มันขึ้นเทสยังอ่ะ ทำไมกดไม่ติดอ่ะ ทำไมกดปุ่มเขียวไม่ติด
สาย
สายหลุดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูสายปุ่มเขียวนะครับ
ก็ดังอยู่นะ
มายัง
มาแล้ว
เมื่อกี้มันกดแล้วไม่ติดไง
อ๋อมันสี่จอไม่ใช่ห้าจอ
ไม่ โอเค มาดูกันน้ำมันไหลยัง ไหลแล้วนะครับ กดหยุดเลยก็ได้ โอเคก็ตอนนี้ก็แก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันอยู่กับกล้องนี่
แล้วเดี๋ยวจะมาแก้ปัญหาตู้นี้มันต้องเปิดตู้ให้ได้นะครับเพื่อจะทำการแอดน้ำมัน เพราะตอนนี้ปริมาณน้ำมันมันไม่ขึ้น เพื่อนๆดูนะครับ ปริมาณมันเป็นศูนย์มันไม่ขึ้นต้องแอดน้ำมันใหม่ ก็ต้องไปกดปุ่มขาวด้านหลังตู้นะครับก็ตอนนี้ให้น้องเขา เปิดตู้ก่อน ตอนนี้ให้น้องเขาหากุญแจเพราะตอนนี้ปัญหาคือหากุญแจเปิดตู้ไม่ได้นะครับ โอเค ทำเสร็จก็มีลูกค้ามาใช้ทันทีนะครับ ก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเติมไปแล้ว เอ้าทำไมเขาหยอด19 บาทเลย มีตังค์อยู่19 บาทอ่ะ แสดงว่าน้องเขามีตังค์อยู่19 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาออกก่อน
หนูลองหยอดได้ไหม
ไม่ต้องเหรอ เขาหยอดไปแล้วนี่ ตอนนี้ก็มีลูกค้ามา หยอดแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ เดี๋ยวมารอกุญแจตู้นี้นะครับว่า จะมีกุญแจได้หรือเปล่าจะเปิดหรือเปล่า ตอนนี้ก็กดปุ่มเปิดตู้ละเดี๋ยวจะกดปุ่มเหลืองดูนะครับเพื่อตั้งปุ่มขาวเพื่อตั้งน้ำมัน มา กดปุ่มขาวดังตีดแล้วก็จะไปตั้งปริมาณน้ำมันนะครับ
เหมือนสายเมื่อกี้มันติดแล้วนะ
ตอนนี้น้ำมันน่าจะเต็มถังอยู่มั้ง เอาสัก190พอ เนี่ยตอนนี้น้ำมันกลับมาขึ้นเป็น190แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองหยอดเปิดข้างหลัง เดี๋ยว ข้างหลังได้เปิดยังเดี๋ยวจะได้ลองกดจ่าย มาเดี๋ยว ก็จะมาแอดน้ำมัน กดจ่ายเดี๋ยวลงน้ำตาลก็จะกดคู่นะครับการไล่ลม
นี่กุญแจดอก
โอเค
มันจะเป็นกุญแจยาวๆเลยแหละ
เป็นเนี่ยกุญแจแบบเมื่อกี้เมื่อพวงเก่าอะ
โอเค
พวงที่เป็นดอกกลมๆอะ ก็พอกดขาวเหลืองพร้อมกันนะมันจะขึ้นคำว่าเทสนะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะกดจ่ายกดปุ่มเขียวเพื่อทำการจ่าย เดี๋ยวให้น้องไปเอากุญแจมาเปิดตู้ด้านหลังนะครับจะได้เอาหัวจ่ายเนี่ยเข้ามาใส่ถังเลยไม่ต้องไปกรอกใส่ ถังสำรองนะครับก็ให้กรอกใส่ไปในถังตัวมันเองเลย ตอนนี้ก็เอาสายมาเข้าที่ถังแล้วนะครับเดี๋ยวไปกดปุ่มเขียวเลย
เดี๋ยวเลยนะ
กดเขียว เสียงทำงานแล้วนะครับ น้ำมันมายังมาดูกัน โอเคน้ำมันก็มาแล้วนะครับเนี่ย ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ กดปุ่มแดงเลย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สรุปเลย ตู้นี้ สายปุ่มเหลืองนะไอ้ปุ่มขาวนะครับปุ่มแอดน้ำมันเนี่ยขั้วมันไปจี้กันนะครับส่วนตู้นี้ เจ้าของก็ไม่ได้ตั้งปริมาณน้ำมันมันขึ้นเป็นศูนย์นะครับมันก็เลยทำให้ใช้ไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ ตั้งปริมาณน้ำมันไปให้ใหม่แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับหน้าจอก็ขึ้นปกติแล้ว เดี๋ยวกดปุ่มเหลือง จะได้คืนหน้าจอให้เป็นปกติกดปุ่มเหลือง ครั้งเดียว โอเคหน้าจอขึ้นเป็นปกติแล้วนะครับจากเทสนะครับขึ้นมาเป็นปกติ ไม่มีปัญหาละตอนนี้ ใช้ได้ทั้งสองตู้นะครับ ก็สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาลมาแก้ไข ปัญหาของตู้น้ำมันสองตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ขั้วสาย ปุ่มขาวที่แอดน้ำมันเนี่ยมันไปจี้กัน ส่วนตัวเนี้ย เขาเติมน้ำมันแล้วเขาไม่ได้ตั้งลูกค้าไม่ได้ตั้งนะครับทำให้น้ำมันมันเป็นศูนย์มันก็เลยใช้ไม่ได้ ทีเนี้ยลุงน้ำตาลก็ตั้งปริมาณน้ำมันให้ใหม่แล้ว ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆหรือFC ทุกคนที่มาดูนะครับบางคนก็อาจจะจบวิศวกร จบอะไรมาสูงๆอะไรเงี้ยซึ่งลุงน้ำตาลนะไม่ได้จบวิศวกรอะไรสูงๆมานะครับ ศัพท์บางครั้งลุงน้ำตาลจะพูดให้เข้าใจง่าย แบบ ช่างนะครับบ้านๆแบบชาวบ้านนะครับ นี่เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับเราจะไม่ไปพูดศัพท์แบบ switching power supply delay อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้คือบางทีอ่ะ ชาวบ้านเขาจะเรียกดีเลย์เขาจะไม่เรียกรีเลย์ ซึ่งลุงน้ำตาลก็จะพูดภาษาบ้านๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนเพื่อนๆหรือ FC คนไหนที่คอมเมนต์มาก็ถ้าจะเป็นศัพท์ชั้นสูงก็ถ้าคุณความรู้สูงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ลุงน้ำตาลเป็นช่างบ้านๆนะครับก็สำหรับ EP นี้ ช่างบ้านๆนะครับลุงน้ำตาลพาทำศัพท์ง่ายๆฟังง่ายๆฟังสะดวก ฟังคุ้นหู ก็มาแก้ไขตู้น้ำมัน2ตัวนี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ